โอเคนะมันจะมีปุ่ม debug นะผมหรือ เอฟ สาม นะผมนี่ครับ กดสองครั้งที่ตัว M นะผมแล้วจะเจอคำว่า debug ครับกดเปิดนะผมนี่ครับ เป็น debug ในโทรศัพท์นะผม เอฟ สาม อะไรประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะ Skyz Channel นะผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว
Okay.
รีซอสแพค หนึ่งนะผมที่มีชื่อว่า Better Bedrock Client นะผมหรือแบบเป็นแบบ Client นะผมช่วยในเรื่องของการ พี วี พี นะเอาชีวิตรอดเอ่ยนะผมสำหรับใครที่ชอบเอาชีวิตรอดกับ พี วี พี เนี่ย ตัว Client Resource Pack เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะผมก็ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ย
Okay.
ก็ช่วยช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะผม โอเคผมเข้าเรื่องกันเลยนะผมตัว Resource Pack Client เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะผมที่ช่วยในการเล่นเกมของเรานะผมให้เล่นง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม วิธีการตั้งค่า mod ต่างๆเนี่ยก็คลิกมาที่ตัวหยุดเลยนะผมข้างบนนะผมแล้วก็จะเห็นตัว M นะผมให้กดไปสองทีนะผมนี่นะ นี่ครับมันก็จะแสดง list ทั้งหมดเลยนะผมนี่ครับ โอเค list แรกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับ Dynamic Mods นะครับผมนี่นะครับ ถ้ากดเปิดเนี่ยมันจะเป็นการแสดงพวกชุดเกราะนะผมค่าสังเกตข้างล่างนะผมนี่ครับ โอเค ผมลองเปิดแล้วผมแล้วก็เราเราลองใส่ชุดเกราะนะผมนี่นะ มันก็จะแสดงชุดเกราะเปอร์เซ็นต์ของเรานะผมนี่นะครับมันก็จะแสดงชุดเกราะที่อยู่ซ้ายซ้ายไอ้ตรงขวาขวาล่างสุดนะผมอะไรประมาณนี้ผมโอเคครับผม ก็ประมาณนี้ผมสำหรับตัว
Okay.
Armor เอช ยู ดี นะผม อันต่อมาก็คือ Direction นะผม เอช ยู ดี ก็คือมันจะเป็นเข็มทิศนะผมถ้าเรากดปิดเนี่ย มันจะไม่มีอะไรใช่ไหมผมแต่ถ้าเรากดเปิดเนี่ย ตรงหน้าจอของเราเนี่ยข้างบนนะผมมันจะบอกทิศนะผมว่า ตรงนี้คือทิศเหนืออะไรประมาณนี้ผมทิศตก ทิศตะวันตกนะผมทิศใต้อะไรประมาณนี้ผมสำหรับตัว Direction นะผมโอเคครับ อย่างต่อมาก็คือ Day Counter นะผม Day Counter ก็จะบอก เอ่อวันนะผมว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในเกม Minecraft เนี่ยกี่วันแล้วนะผมเนี่ยครับ สังเกตที่ซ้ายล่างนะผมเนี่ยครับ โอเคต่อมาก็คือ Daytime Viewer นะผมซึ่งตัวนี้มันจะบอกเวลาแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะผมค่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือตอนกลางคืนนะผมนี่ครับ ค่าสังเกตตรงซ้ายล่างเหมือนเดิมนะผมโอเคฮะ
Okay.
ต่อมาก็คือตัว Speed Counter นะผมตัว Speed Counter เนี่ย มันจะอยู่ด้านขวาขวาล่างนะผมเนี่ยครับถ้าเรากดเปิดเนี่ยแล้วเราวิ่งเนี่ย มันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์นะผมว่าเราวิ่งระยะทางกี่เมตรอะไรประมาณนี้ครับผมเนี่ยครับ ความเร็วในการวิ่งอะไรประมาณนี้ผมเนี่ยครับ โอเคฮะ อย่างต่อมาก็คือตัว Session Session Time นะผม ก็ Session Time นี่ก็หมายความว่าแบบ มันจะเป็นแบบ บอกเฉยๆนะผมว่าเราเนี่ย เข้าเข้าโลกมาเนี่ย มันอยู่กี่นาทีนะผม มันจะนับแบบเวลาจริงๆของของของนาฬิกาโลกเราเลยนะผมเนี่ยครับ ผมเข้าเกมมา สิบเก้า นาทีแล้วผมเนี่ยมันก็จะโชว์บอกเลยนะผม อย่างต่อมาก็คือ normal mod นะผม ซึ่ง server display เนี่ย ถ้าเรากดปิดไปมันก็จะไม่แสดงแล้วผม แต่ถ้าเรากดเปิดเนี่ย มันก็จะแสดงอยู่ด้าน ขวาล่างสุดนะผม ผมไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์แบบเป็นเซิร์ฟแบบจริงๆนะผม มันก็เลยขึ้นแบบ unavailable นะผม โอเคฮะ ต่อมาก็คือ tab list เอฟ แปด นะผม ถ้าเรากดปิดเนี่ย เราก็จะไม่เห็นแท็บ เหมือนกดแท็บในคอมอะครับ มันจะแสดงชื่อเรานะผม โอเค แต่ถ้าเรากดเปิดเนี่ย มันก็แสดงชื่อนะผมเนี่ยครับ สังเกตข้างบนนะผม โอเค มันจะเป็นชื่อของผมนะ โอเค ก็มีประโยชน์พอตัวนะผม โอเค ต่อมาก็คือ Inventory ยู เอช ดี นะผม อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบเอาชีวิตรอดจริงจังเลยนะผมเนี่ยครับ มันก็จะแสดงไอเทมที่อยู่ที่ไม่ได้อยู่ใน เอ่อเก้าช่องหลักของเรานะผมเนี่ยครับ มันจะแสดงไอเทมที่อยู่ในช่องเก็บของของเรานะผมเนี่ยครับ มันจะจะแสดงบอกอะไรประมาณนี้นะผม โอเคฮะ อย่างต่อมาก็คือตัวนี้นะผม เป็นตัว debug menu นะผม โอเค ถ้าเรากดเปิดเนี่ยนี่ครับ มันจะแสดงเหมือนในคอมเลยนะผม ซึ่งมันก็คือปุ่ม เอฟ สาม นั่นเองนะผมเนี่ยครับ มันก็จะบอกนะผมว่าเวอร์ชันเนี่ยเราเล่นเวอร์ชันอะไรนะผม บอกทิศทาง บอกแม้กระทั่งไอเทมนะผมเนี่ยครับ ถ้าเราถือไอเทมเนี่ยมันก็จะบอก item menu นะผม พอมาด้านขวาเนี่ยมันก็จะบอกชื่อนะผมนี่นะ โอเคก็ประมาณนี้เลยผมสำหรับตัว
Okay.
debug menu นะผม โอเค อย่างต่อมาก็คือตัว Duality Viewer นะผม ถ้าเรากดเปิดเนี่ย แล้วเราแบบ แบบอะไรไง กำลังตัดต้นไม้นะผม ใช้ขวานตัดต้นไม้เนี่ย มันก็จะบอก Duality นะผมเนี่ยครับ นี่นะ ถ้าสังเกตตรงด้าน hotbar ของผมนะผมเนี่ย มันจะบอกนะผม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผม อะไรประมาณนี้นะผม โอเคสำหรับตัว เอ่อ Duality นะผม โอเค ต่อมาก็คือตัว Paper Doll นะผม Paper Ball Paper เอ้ยขออภัยครับผม Paper Doll เนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัวไอคอนจิ๋วๆนะผมที่ขึ้นอยู่ข้างบนของเรานะผม โอเคฮะ เนี่ยถ้าสังเกตนะผมนี่ครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะผม เป็นตัวใหญ่ๆนะผม ซ้ายบนนะผม โอเคฮะ โอเค อย่างต่อมาก็คือตัว เอ่อ ตัวบอกทิศทางนะผมนี่ครับ โค้ดนะผม ค่าสังเกตตรงซ้ายบนนะผม โอเคฮะ ต่อมาก็เกี่ยวกับช่องแชทนะผมนี่ครับ ถ้าเรากดเปิดเนี่ย ช่องแชทมันก็สามารถพิมพ์ได้แบบอย่างนี้เลยนะผมเนี่ยครับ เราจะสามารถพิมพ์ได้ต่อเนื่องเลยนะผมเนี่ย กดซ้ำกดซ้ำกดซ้ำได้เลยนะผมเนี่ยครับ โอเคฮะสำหรับช่องแชทก็มีประมาณนี้ครับผม Hotbar Number ก็จะเป็นแบบตัวเลขที่อยู่ตรง hotbar ของเรานะผมถ้าเรากดเปิดมันก็ไม่มีครับผม ถ้าเรากดปิดมันก็มีนะผม โอเค อะไรประมาณนี้ครับผม ส่วนอย่างต่อมาก็คือตัว Gamma นะผม ก็คือมันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยสีเทาๆนะผม ซึ่งสะดวกสบายต่อการเล่นนะผมทำให้แบบตาของเราไม่ไม่แบบจ้องเกมไปนานนะผม อะไรประมาณนี้ผมเนี่ยครับ มันจะเป็นท้องฟ้าเทาๆ ภาพเทาๆ อะไรประมาณนี้ผม ก็ใช้ได้นะผม โอเค อย่างต่อมาก็คือ Effect Icon นะผมเนี่ยครับ ถ้าเรากินพวกแอปเปิลอะไรประมาณนี้ผมเนี่ย แล้วเราคลิกไปที่ตัว Effect นะผมนี่นะ มันก็จะแสดงวินาทีบอกนะผม แบบ real time เลยนะ นี่นะ โอเคฮะ อย่างเกือบอันสุดท้ายนะผมก็คือตัว Widget ที่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรนะผม ผมขอข้ามไปก่อนนะผม โอเค อย่างต่อมาก็คือ Mobile Shortcut นะผม Mobile Shortcut คืออะไร ถ้าเรากดปิดแล้วเปิดเนี่ย เราจะสังเกตข้างบนนะผมว่าจะมีตัว T กับตัว H นะผม ถ้าเรากดตัว H นะผม สมมุตินะผม โอเค เรากดอยู่แล้วกดตัว H นะผม นี่นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยผม แบบเราไม่ต้องไปกดเปิดตั้งค่านะผม แค่กดตัว H มันก็ขึ้นให้เราแล้วนะผมเนี่ยครับ โอเคฮะสำหรับตัว T เนี่ย มันต้องเกี่ยวกับไอ้ tab list นะครับผม โอเค ถ้าเรากดเปิด tab list นะผม ถ้าเรากดตัว T เนี่ย มันจะเป็นการปิดนะผมนี่ครับ ปิดชื่ออะไรประมาณนี้ครับผม โอเคฮะ
Okay.
โอเค มาอยู่ มาอยู่ส่วนสุดท้ายนะผม ก็คือตัว custom อ่า custom file นะผม หรือปุ่มแบบตั้งค่าแบบปุ่มเป้าเล็งอะไรประมาณนี้ผมเนี่ย มันจะมีหลายอันมากเลยนะผมเนี่ยครับ จะมีแบบไซส์บอกด้วยนะครับผมเนี่ย โอเค นี่คือไซส์นะผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่นะผมเนี่ยครับ Among Us นะผมเนี่ยครับ อันนี้คือความโปร่งใสของตัวเป้าเล็งนะผม
Okay.
โค chroma ก็คือแบบสีนะผม สีล่องหนนะผมเนี่ยครับ สี สีรุ้งนะผม อะไรประมาณนี้ผมเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบเป้าเล็งแบบสามารถแบบ custom ได้นะผมเนี่ยครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับตัว Better Bedrock Client นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะผม แล้วเจอในใหม่ในคลิปต่อไปนะผม สวัสดีครับ